สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแช่ๆกดนานๆกดนานๆกดเยอะๆนะคะ เรามาย้อนรอยการสัมภาษณ์ครั้งเก่าๆกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะครั้งนี้ดูเหมือนจะเป็นจุดที่คุณหนุ่มเองก็ได้ทำหนังสือเหมือนกับมีการคือคุณหนุ่มเนี่ยเป็นพยานแต่ว่าไม่ได้ไปขึ้นศาลแต่มีการทำเอกสารทำหนังสือรับรองไปว่ามีการได้พูดคุยกับชัยพลอย่างนี้จริงๆเดี๋ยวไปฟังกันค่ะเรื่องอะไร
อ๋อลุงพลกลับกลายเป็นคนให้การไม่ตรงกันเลย5ครั้ง
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเป็นเรื่องตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
แต่แรกเลย
เฮ้ย
ว่าคือแกพูดไม่เหมือนกันสักครั้งคือผมเองก็เคยสัมภาษณ์แกคืออันนี้ไม่ได้ไปว่าลุงหรืออะไรอย่างนี้นะผมก็ฝากบอกลุงไปหลายครั้งแล้วว่าการที่จะพูดอะไรข้อเท็จจริงออกมาเนี่ยมันต้องชัดและต้องเหมือนเดิมถ้าไม่งั้นจะตกเป็นจำเลยสังคมแล้วก็กลายเป็นที่จับตามองว่าเฮ้ยคุณมันใช่หรือไม่ใช่
อืม อืม
ผมยกตัวอย่างวันนี้ผมมีโอกาสพูดไปแล้วครั้งหนึ่งเดี๋ยวพูดให้ฟังอีกครั้งอย่างเช่นกรณีของโทรศัพท์
อืม
นะคือต้องบอกงี้ก่อนว่าลุงพลเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยนะตอนที่เกิดเรื่องน้องชมพู่ลุงพลมีโทรศัพท์มือถือแค่หนึ่งเครื่อง
อ่า
ทุกวันเนี้ย
ทั้งบ้านเนี่ยนะทั้งบ้านเนี่ยมีหนึ่งเครื่องแต่ใช้ซิมเนี่ยสองอัน
อ่า
อ๋อ
คือในหนึ่งเครื่องเนี่ยจะมี2เบอร์อยู่ในนี้
อ่า
นะฮะทีเนี้ยวันที่เกิดเรื่องเนี่ยผมก็มีโอกาสไปถามลุงพลอยู่เหมือนกันนะครับถามว่าเอ๊ะลุงพลตอนที่ลุงรู้เรื่องเนี่ยลุงรู้ได้ยังไงว่าชมพู่หายไป ลุงก็บอกว่าป้าแตนเนี่ยโทรมาบอก
อืม
ก็คือเมียเนี่ยโทรมาบอก
อ่า
ตอนแรกบอกแบบนี้นะฮะแต่ทีเนี้ยพอหลังจากนั้นประเด็นที่มันเกิดว่า ตัวสดิ้งซึ่งเป็นพี่ของชมพู่เนี่ย
อืม
ตอนที่ไปให้การกับตำรวจแล้วก็บอกกับคนอื่นก็คือบอกว่าตัวเองเนี่ย พอรู้ว่าน้องหายก็เดินไปหาป้าแตนที่บ้านลุงพล แล้วก็ไปบอกป้าแตนว่าน้องหายให้ตามแม่หน่อย ป้าแตนก็เอาโทรศัพท์มือถือนะฮะมาจากลูกชายซึ่งกำลังเล่นเกมอยู่ แล้วก็มาโทรศัพท์หาสาวิตรีซึ่งเป็นแม่ของชมพู่ คำถามถามว่า ลุงพลเอาโทรศัพท์ที่ไหนรับทั้งที่ป้าแตนเนี่ย
โทรศัพท์อยู่บ้านนี้
โทรอยู่บ้านแล้วโทรไปหาแม่
อืม
อันนี้ลุงพลก็ต้องตอบให้ได้ ถูกไหม
โอ้ย
สองหลังจากนั้นลุงพลเองก็มาบอกว่าอ๋อไม่ใช่หรอกสดิ้งเดินไปบอกพอไปไล่ถามสดิ้งสดิ้งบอกว่า ไม่
ไม่ได้บอก
ได้ไปเจอลุงพลไม่ได้บอกลุงพล
ไปบอกป้าแตน
ถูกไหม ถูกไหมสามหลังจากนั้นลุงพลเปลี่ยนอีกลุงพลบอกว่าอ๋อนู่นแน่ผมขับรถไปที่ไปรับพระ
โอ้ อ่า
หลังจากนั้นกลับมาหาเมียมาสัก10 โมงกว่าถึงจะมารู้ข่าว แต่พระบอกไงไม่ใช่อาตมาเนี่ยถามว่าทำไมโยมถึงมาช้าจัง ลุงพลบอกว่าอ๋อพอดีหลานหาย
อ้าว
แสดงลุงพลรู้ไปก่อนแล้ว
รู้แล้ว
เข้าใจป่ะคือเหตุการณ์แต่ละครั้งเนี่ยคือลุงพลเนี่ยจะพูดเนี่ยไม่เหมือนกันแม้
ไม่เหมือนกันสักครั้งหนึ่ง
โอ้ย
สักครั้งเลย
ใช่
ซึ่งอันนี้ผมก็ตามก็มีการสัมภาษณ์ผมก็คุยผมก็เก็บอยู่ในใจมานานแล้วเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงไงแต่วันนี้คือมันมีประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นก็เลยอยากจะออกมาบอกว่า ลุงพลก็ต้องพูดอะไรให้ชัดเหมือนกันบางทีเพราะว่าเวลาผมถามแกเนี่ยบอกลุงพลผมถามตรงๆนะทำไมลุงพลพูดกับผมสัมภาษณ์กับสื่อพูดกับตำรวจเนี่ยแต่ละครั้งไม่เหมือนกันเลย
ไม่เหมือนกันเลย
อ๋อหนูถามแบบนี้เลย
ผมถามลุงพลเลย ลุงพลตอบไงหรือเปล่า อ๋อเป็นธรรมดาครับคนเราพูดความจริงก็ไม่จำเป็นต้องเหมือนกันทุกครั้ง
อ้าว
โอ้
ผมก็บอกผมยังพูดลุงพลเลยบอกว่า
ความจริงมีหนึ่งเดียวสิ
ลุง ถ้าลุงพูดแบบนี้ขอโทษนะก็บรรลัยสิครับ
ค่ะเรื่องคำอุทานของชัยพลเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นพิรุธหลักจริงๆนะคะในหลายๆจุดเพราะว่ามันมีหลายๆเหตุการณ์ที่ชัยพล ให้การไม่ค่อยตรงกัน จุดหลักจุดแรกก็คือในเรื่องของรู้ได้อย่างไรว่าหลานหาย ตรงนี้มันไปผูกพันตรงไหนรู้ไหมคะ ตรงที่ชัยพลดันไปมีคำพูดกับพระ ว่าเกือบจะมารับหลานไม่ได้ ตรงนี้มันมีความผูกพันตรงที่ชัยพลไปพูดกับพระว่าเกือบจะมาสายหรือมารับพระไม่ได้เพราะว่าหลานหาย ซึ่งตรงนั้นยังไม่มีใครรู้เลย ดังนั้นเนี่ยทางตำรวจหรือทางเจ้าหน้าที่เขาจะต้องรู้ให้ได้ว่าชัยพลไปพูดกับพระอย่างนั้นชัยพลรู้ได้อย่างไรว่าหลานหายชัยพลพูดไปแล้วชัยพลก็เลยต้องหาทางแก้ตัว ก็อ้างว่า เมียโทรมาบอกตัวเองขับรถมารับพระแล้วเมียโทรมาบอก ก็เลยสืบสาวไปว่าอ้าวแล้วโทรมาได้ยังไงใช้โทรศัพท์เครื่องไหนรับ ตอนแรกชัยพลก็บอกว่าตัวเองมีโทรศัพท์ตัวเองมี2ซิม ซึ่ง2ซิมมันมีแค่เครื่องเดียวมันจะรับโทรเข้าหากันไม่ได้ พอรู้ว่าพิรุธแรกคำแก้ตัวแรกไม่ผ่าน ชัยพลก็บอกอีกว่าอ๋อที่รู้ว่าหลานหายก่อนนั่นก็คือว่าก่อนจะออกมารับพระนั่นน่ะตัวพี่สาวที่มาบอกกับเขาอาบน้ำอยู่เขาเลยได้ยินเขาจึงสามารถไปบอกพระได้ ไม่ผ่านอีกพอหลานสาวบอกว่าตอนที่ไปหาป้าเนี่ยลุงไม่อยู่แล้วไม่ผ่านอีกพอไม่ผ่านชัยพลก็ต้องยอม พูดความจริง ว่ารู้ว่าหลานหายหลังจากรับพระมาแล้วตอนที่อีเถิก บอกรับพระมารอบ้านป้าถอนและพออีเถิกบอกถึงได้รู้ว่าหลานหายตรงจุดนี้ชัยพลก็ยังมีโกหกอีกนะ เหมือน โกหกว่าพอรู้ว่าหลานหายแล้วตัวเองเป็นคนสั่งเมียบอกว่าเดี๋ยวเราต้องไปส่งพระ โทรไปตามให้แม่เขาลงมาหาลูกเองซึ่งตรงจุดตรงนี้มันไม่มีนะคะเพราะอีเถิกเนี่ยได้โทรตาม สาวิตรีไปแล้วตั้งแต่ตอน 10 โมงกว่าๆนี่มัน 10 โมงครึ่งแล้ว นั้นชัยพลมีจุดโกหกหลายๆจุดทีนี้พอชัยพลมายอมรับว่า รู้ว่าหลานหายหลังจากที่ไปรับพระมาแล้ว แต่พระยืนยันว่าชัยพลพูดอย่างนั้นจริง ทางเดียวที่เป็นไปได้ว่าชัยพลรู้ได้ไงว่าเด็กหายก่อนที่คนอื่นจะบอกนั่นก็คือ ชัยพลเป็นผู้ก่อเหตุ นี่แหละค่ะความจริงที่ไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง ถ้าชัยพลไม่รุ่มร่ามไม่พลั้งพลาด คงไม่เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้น แต่ตอนนี้ชัยพลไม่ยอมรับชัยพลบอกว่าไม่ได้พูดกับพระพระเป็นคนไปให้การเหมือนกับพระไม่รู้ไปเอามาจากไหน ตัวเองไม่ได้พูดอะไรอย่างนั้นกับพระเลย นอกจากในเรื่องของเรื่องโทรศัพท์แล้วนะคะ ก็ยังมี ก็ยังมีในเรื่องของการแวะคุยกับชาวบ้านแวะชวนชาวบ้าน ซึ่งก็ไม่ได้เป็นความจริง เพราะว่าขาไปที่ใช้เวลามากชัยพลบอกกับคนอื่นว่า อ๋อใช้เวลาเพราะว่าแวะคุยกับชาวบ้านแวะชวนชาวบ้าน แต่พอมีการเบิกความมีการให้การอะไรแล้ว ชาวบ้านบอกแวะคุยจริง แต่ตอนที่แวะคุยเป็นขาออกจากหมู่บ้าน ไม่ได้แวะคุยตอนที่จะเข้าไปรับพระ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็น คำอุทาน ที่ทำให้ชัยพลเดือดร้อนอีกครั้งหนึ่ง ในระยะหลังๆก่อนที่จะมีคำพิพากษา ชัยพลพูดเหมือนปรงๆเหมือนจะยอมรับว่าคำพูดเป็นนายเรา ชัยพลเหมือนรู้ว่าตัวเองจะพินาศชิบหายจะบรรลัยอย่างที่หนุ่มกรรชัยบอกว่า ถ้าอย่างนี้ถ้าความจริงไม่ต้องพูดเหมือนกันทุกครั้ง พูดแบบนี้ก็บรรลัยสิครับ และมันบรรลัยจริงๆค่ะ 20 ปี มันบรรลัยจริงๆ ในเรื่องนี้ยังมีอีกหลายๆอย่างที่ชัยพล พูดไม่ค่อยตรงกัน ไม่ว่าจะเป็นการไปซ่อมประปา การบอกว่าวันที่ 11 คืนวันที่ 11 กินข้าวเสร็จแล้วไปไหนต่อกลับบ้านพร้อมเมียหรืออะไรยังไง ตรงนี้ก็มีการให้การแต่ละครั้งไม่ค่อยจะตรงกัน ทั้งสองคนผัวเมียด้วยนะคะ จากนั้นมีอยู่ช่วงตอนหนึ่งที่ชัยพลบอกว่ามีคนถามว่าเอ๊ะทำไม ป้าถึงพูดแบบนั้นว่าคนร้ายเนี่ยยังเมตตาเด็ก คนร้ายเนี่ยยังงูอย่างนี้ชัยพลรีบออกตัวว่าอ๋ออันนั้นเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรล่ะ เป็นคำของหมอดูมีหมอดูที่เอามาทำหวย และหมอดูที่เอามาทำหวยเนี่ยเขาพูดทำนองแบบเนี้ย ป้าก็เลยอีเถิกก็เลยเอาไปพูดต่อ แต่หลายคนไม่เชื่อตรงนี้ค่ะ หลายคนมองว่าอีเถิกรู้อยู่ว่าผัวทำอะไรลงไป ดิฉันว่าเรื่องนี้มันจะคล้ายๆนิทานไอเนที่ดิฉันเคยวางพล็อตเอาไว้ว่า เขาน่าจะกลุ้มใจจนมีการดื่มกินคนดื่มเนี่ยมันก็จะหลุดง่าย แล้วก็เลยหลุดออกมาว่าเขาทำอะไรลงไป จากนั้นถึงก็มีการปรึกษากันว่าเราจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างไร ดิฉันเชื่อตรงนี้จริงๆค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ขึ้นไปกระทำต่อศพด้วยกันแต่ เมียน่าจะรับรู้ว่าผัวทำอะไรลงไป มีครั้งหนึ่งดิฉันจำได้ว่าชัยพลไม่รู้ว่า ไปคุยกับนักข่าวอะไรตรงไหนเรื่องถึงทำไมไปรับพระช้า ชัยพลอ้างว่า ไอ้ 9:45 เนี่ยเหมือนกับตัวเองมาสตาร์ทรถ แต่รถตัวเองเนี่ยเป็นรถที่ต้องสตาร์ทไว้ก่อนเหมือนกับมันต้องเผาหัว เครื่องอะไรทำนองนี้ค่ะ ก็จะใช้เวลาตรงนี้มาก นี่ก็คือเป็นการพยายามที่จะ กลบ เรื่องเวลา ที่ทำไมไปรับพระช้าดิฉันเชื่อว่า7 นาทีชัยพลออกจากบ้าน ประมาณ 10 โมงหรือก่อน 10 โมงนิดหน่อยไม่ใช่ 9:45 อย่างแน่นอน ชัยพลต้องใช้เวลาอยู่ในสวนยาง มากกว่านั้นหน่อยหนึ่ง กว่าจะกลับมาแล้วก็ไปรับพระ ทั้งนี้และทั้งนั้นเนี่ยพอกลับมาแล้วไปรับพระเลยเนี่ยเมียไม่น่าจะเห็นเพราะเมียไม่สามารถบอกได้ว่าผัวไปรับพระอะไรยังไงเมื่อไหร่ ไม่งั้นนะคะเมียคงจะให้การไปตั้งแต่ต้นอ๋อเห็นผัวไปรับพระตอนเวลานี้ออกไปรับพระตอนเวลานี้ฉันมีนาฬิกาเมียจะใช้ตัวเนี้ยช่วยผัวได้ แต่เมียคงให้การไปแล้วว่าไม่ได้เห็นไม่ได้รู้ เมียอาจจะอาบน้ำอยู่เลยไม่รู้ อาจจะไปให้การว่าไม่รู้ว่าผัวออกไปเมื่อไหร่ตัวเองอาบน้ำอยู่ เป็นไปได้มากทีเดียวเชียว